คืนนี้ขอให้คุณวางสิ่งที่หนักใจทั้งหมดลงวางความกลัวความกังวลความเหนื่อยล้าคืนนี้เราจะค่อยๆปล่อยพลังลบออกไปจากชีวิตขอให้ความสงบเข้ามาแทนขอให้ใจฉันอ่อนโยน ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งการเริ่มต้นใหม่ ขออโหาสิกรรมแก่ทุกดวงจิตและขอทุกดวงจิตอโหาสิกรรมแก่ฉันขอทุกสิ่งที่ไม่ดีสลายหายไปขอให้บุญรักษาให้ใจฉันเบาสบายขออโหาสิกรรมแก่ทุกดวงจิต และขอทุกดวงจิตอโหสิก,กรรมแก่ฉันขอทุกสิ่งที่ไม่ดีสลายหายไปขอให้บุญรักษาให้ใจฉันเบาสบายขออโหสิกกรรมแก่ทุกดวงจิต และขอทุกดวงจิตอโหสิกกรรมแก่ฉันขอทุกสิ่งที่ไม่ดีสลายหายไปขอให้บุญรักษาให้ใจฉันเบาสบายทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณแต่เกิดขึ้นเพื่อให้คุณเติบโตคืนนี้ให้ใจของคุณได้พักไม่ต้องแก้ปัญหาทุกอย่างภายในคืนเดียวขอให้คุณค่อยๆให้อภัยตัวเอง ให้อภัยอดีตและปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปทีละน้อย นะัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสาระทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติพุทโธ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนส,สุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ ติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทโธ ชีวิตคุณกำลังดีขึ้นทุกอย่างที่หนักกำลังเบาลงพลังลบทุกอย่างสลายพลังดีๆกำลังเข้ามาแทนที่ใจคุณกำลังสะอาดและสว่างขึ้นคืนนี้ฉันให้อภัยคืนนี้ฉันเบาสบายคืนนี้ฉันปล่อยวางทุกอย่าง พรุ่งนี้ชีวิตฉันจะสดใสกว่าเดิมขอให้บุญใหม่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายถ้าคลิปนี้ทำให้ใจคุณผ่อนคลายลงสักนิดฝากกดถูกใจและกดติดตามไว้ให้เสียงแห่งบุญก่อนนอนได้อยู่ข้างๆคุณในทุกคืนด้วยนะครับสาธุ